กลับมาสู่ RSU News Talk กันต่อนะครับ
ค่ะ
มาถึงช่วง Wisdom Worldwide กันบ้างนะครับ มีเรื่องราวข่าวสารในต่างประเทศที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ช่วงแรกของช่วงนี้นะครับ พาท่านผู้ชมไปที่อังกฤษกันหน่อยครับ
ค่ะ
ไปดูราชวงศ์อังกฤษกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ท่านเองก็ได้เดินทางกลับมาที่ลอนดอนกันแล้วนะครับ ก็คือทางด้านเจ้าชายวิลเลียม และก็เจ้าหญิงเคทนะครับ เพื่อเตรียมช่วยงานต่อไปนะครับ เจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงเคทในยุคและราชแห่งเคมบริดจ์นะครับทรงเตรียมจะเสด็จกลับมาประทับณพระตำหนัก หนึ่ง เอ พระราชวังเคนซิงตันในกรุงลอนดอนแล้วครับ โดยสำนักพระราชวังเคนซิงตันแถลงว่าทั้งสองพระองค์จะทรงงานแทนสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองมากขึ้น นอกเหนือจากงานกุศลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนเจ้าชายจอร์จนะคะ ทุกคนก็ถามถึงนะคะเรียกว่าแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียว
ครับผม
<laughs> นะคะ ตอนนี้มีพระชันษา สาม ปีแล้วนะคะ ก็จะทรงศึกษาในโรงเรียนที่กรุงลอนดอนในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ส่วนเจ้าหญิงองค์น้อยนะคะ เจ้าหญิงชาลอตที่มีพระชันษา หนึ่ง ปี ก็จะเข้าสถานอนุบาลเด็กก่อนปฐมวัยและโรงเรียนในกรุงลอนดอนเช่นกันค่ะ
ครับที่ผ่านมานะครับก็ทั้งสี่พระองค์ก็ประทับอยู่ที่เมือง
ซึ่งที่ค่ะ
นอร์ฟอล์กนะครับขณะที่เจ้าชายวิลเลียมก็ทรงปฏิบัติหน้าที่ขับเฮลิคอปเตอร์ให้กับหน่วยงานขนส่งผู้ป่วยทางอากาศ อีสต์แองเกลียนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่สมาชิกราชวงศ์ที่เป็นสายตรงในการสืบราชบัลลังก์นั้นทรงงานเพื่อพลเรือนนะครับและพระองค์ก็ทรงบริจาครายได้เข้าการกุศลอีกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างเขาเรียกว่าครอบครัวนะคะของราชวงศ์น่ารักน่ารักนะคะ
ครับ
จากประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ มาดูในด้านของวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์กันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ หก คนนะคะ เขาก็เข้าไปพักอยู่ที่รูปโดม เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่จำลองอยากจะลองดูซิว่าถ้าจะเรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารแบบนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับ
เขาก็เลยไปหาพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเหมาะสม แล้วก็สมมติว่ากำหนดระยะเวลา หก เดือนนี้ก็คือห้ามพบปะผู้คนอื่นเลยนะถือว่าตัดขาดจากโลกใบนี้นะคะ
ครับ
อาจจะใช้เทคโนโลยีในการติดต่อ แต่ว่าห้ามแบบญาติแอบมาเยี่ยมอะไรแบบนี้ไม่ได้จะได้รู้ว่ามีความอดทนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
ค่ะนี่ก็คือพื้นที่นะคะของสถานที่ที่จะใช้ในการจำลองการเยือนดาวอังคารค่ะ โดยมหาวิทยาลัยฮาวายของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ บอกว่าเป็นการศึกษาทดลอง ที่ออกแบบเพื่อช่วยให้องค์การนาซามีความเข้าใจที่ดีขึ้น เกี่ยวกับพฤติกรรมและสมรรถภาพของมนุษย์ ระหว่างการเดินทางอันยาวนานนะคะ ซึ่งนาซาเนี่ยกำลังสำรวจแผนการส่งมนุษย์ไปลงที่ดาวอังคารนั่นเองค่ะ
ครับหัวหน้าคณะนักวิทยาศาสตร์ก็คือคุณคิมบินสเตดเนี่ยนะครับได้ทำการทดลองบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการลดอุปสรรคต่างๆสำหรับมนุษย์ที่จะเดินทางไปเยือนดาวอังคารด้วยซึ่งคณะนักวิทยาศาสตร์จะทำงานภาคสนามด้านธรณีวิทยางานพื้นฐานรายวันนะครับในโดมขนาดเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิ สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางเมตร ในเหมืองร้าง นะครับที่สูงเหนือระดับน้ำทะเล สองจุดห้า กิโลเมตรบนภูเขาไฟมาอูนาลัวบนเกาะหลักของหมู่เกาะฮาวายกันด้วยนะครับ
อืมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลายคนบอกว่าเอาแบบนี้ปลูกผัก ทานเองได้ไหมนะคะ
อืม
เขาก็บอกว่ารอบที่ตั้งโดมแห่งนี้เนี่ยมีพืชผักเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ และโดยปกติแล้วเนี่ยคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะไม่ติดต่อกับโลกภายนอก ส่วนการสื่อสารก็จะมีทีมควบคุมภารกิจก็จะเป็นแบบหน่วงเวลา เพื่อให้ตรงกับเวลาเดินทาง ยี่สิบ นาทีของคลื่นวิทยุผ่านระหว่างโลกกับดาวอังคารก็คือ delay
ครับ
นะต้องสมจริงหน่อยนะ เกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่ไม่ได้
ใช่ฮะ
real time ขนาดนั้นนะคะ
ใช่ครับก็คือถ้ามีเหตุฉุกเฉินมา ยี่สิบ นาทีคุณต้องคิดเผื่อแผน หนึ่ง แผน สอง แผนสาม
ใช
แผน สี่
ค่ะ
ไว้เลยนะครับในการติดต่อกับโลกเพื่อที่จะมาช่วยเหลืออะไรหรือว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับเพราะอยู่ไกลจะมากันก็โอ้โหนานอยู่แล้ว
ใช่นะคะ ส่วนแผนการส่งมนุษย์ไปดาวอังคารนั้นจริงๆก็มีข่าวออกมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ
อืม ครับ
เขาก็มีการเปิดรับผู้สมัครเนี่ยสามารถสมัครได้จากทั่วโลกเลยก็จะต้องมาอบรมมาเทรนนะคะ
อืม
เพื่อที่จะไปลองใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารไม่ได้เปิดรับเฉพาะคนที่เป็นนักดาราศาสตร์หรือนักวิทยาศาสตร์เท่านั้นด้วย
ใช่ครับใครที่สนใจลองดูนะครับนะครับเป็นเรื่องราวที่
อืม <laughs> ค่ะ
เราจะต้องออกไปสำรวจอะไรใหม่ๆนะครับเราเนี่ยถือว่าเล็กมากในเทียบในจักรวาลหรือว่าความเป็นดวงดาวที่ยิ่งใหญ่ของโลกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับพามาต่อเนื่องกันหน่อยครับกลับมาที่โลกกันบ้างไปดูกอริลลากันหน่อยนะครับที่ถือว่าอายุมากที่สุดในโลกครับถึงหกสิบปีพูดถึงความคล้ายมนุษย์กับลิงก็มีความคล้ายกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูกันหน่อยครับซึ่งล่าสุดก็ได้ตายลงไปแล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สวนสัตว์โคลัมบัสในรัฐโอไฮโอที่อเมริกาครับแถลงว่าโคโลกอริลลาพันธุ์เวสเทิร์นโลแลนด์เป็นกอริลลาตัวแรกที่เกิดในสวนสัตว์สิ้นใจแล้วนะครับในคอกตัวเองเมื่อช่วงวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางด้านโคโลเนี่ยนะครับอยู่ในคอกต่อเนื่องมาแล้วก็เพิ่งฉลองวันเกิดครบหกสิบปีให้มันได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนหลังผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออกจากแขนเมื่อสามธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ทางโฆษกของสวนสัตว์บอกว่าโคโลนะคะเป็นกอริลลาที่อายุยืนที่สุดในโลก แล้วก็มีชีวิตอยู่มากกว่าอายุขัยปกติของกอริลลาถึงกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้มีสัญญาณมาก่อนว่าเจ้าโคโลเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีนะคะ แล้ววันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคม โคโลก็เพิ่งจะต้อนรับนักท่องเที่ยวถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คนด้วยกันค่ะ
ปัจจุบันกอริลลาทุกสายพันธุ์ที่อยู่ในสวนสัตว์ทั่วอเมริกานะครับจะมีอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบตัวแล้วก็เหลือกอริลลาพันธุ์เวสเทิร์นโลแลนด์บนโลกเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน ตัวทำให้กอริลลาถูกขึ้นบัญชีเป็นสายพันธุ์ที่เสี่ยงสูญพันธุ์กันแล้วนะครับเนื่องจากสูญเสียถิ่นอาศัยในธรรมชาติถูกมนุษย์ล่าแล้วก็ติดโรคได้ง่ายด้วยเรียกว่าโคโลเนี่ยอายุยืนกว่าธรรมดาเนี่ยนะครับเขาจะตายกันไปก็คืออายุสี่สิบแต่เนี่ยโคโลนะครับถึงหกสิบโอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยครับ
ค่ะ อืม อันนี้ภาพในวัยเยาว์
ภาพวิดีโอเก่าๆนะครับหกสิบปีที่แล้ว
<laughs> น่ารักนะคะ
โอ้เนี่ยฉลาดแสนรู้มากๆนะครับ
อ่า แสดงว่าถูกเลี้ยงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เขาก็เลยมีอายุที่ยืนยาวแบบนี้นะคะ
ใช่ครับเนี่ยน่ารักน่ารักกันไปนะครับสำหรับเจ้าโคโล
ค่ะ
แต่ก็จบชีวิตแล้ว
อืม
พามาต่อเนื่องกันหน่อยครับเรื่องของแพนด้ามาฝากกันด้วยนะครับไปดูที่เฉิงตูกันหน่อยครับก็ร่วมฉลองตรุษจีนที่เพิ่งผ่านพ้นกันมาแพนด้าก็เป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับคึกคักมากๆแล้วก็น่ารักกันด้วยนี่ครับมากันเต็มเลยครับ
ค่ะ <laughs>
นี่ไม่ใช่ตุ๊กตานะครับ
ไม่ใช่ตุ๊กตาใช่ไหมไม่ใช่กองทัพกองทัพตุ๊กตาแพนด้าบุกไทยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ตัวจริงตัวจริง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รูปปั้นมาถ่ายนะครับ
<laughs>
ซึ่งศูนย์วิจัยและเพาะพันธุ์แพนด้าที่เฉิงตูที่จีนนะครับได้อวดโฉมลูกแพนด้าทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวที่เกิดเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถือเป็นครั้งแรกครับที่ได้นำมาโชว์กันแล้วก็ต่อเนื่องครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับปีละเป็นครั้งแรกซึ่งศูนย์วิจัยแพนด้ามาอวดโฉมต่อสาธารณะบรรดาเจ้าหน้าที่ในฐานวิจัยต้องช่วยกันอุ้มแพนด้าที่แสนน่ารักให้มันหันหน้าออกมาทักทายผู้คน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองตรุษจีนที่ผ่านพ้นกันไปที่ผ่านมานี่เองนะครับ
อืมนะคะแพนด้าทั้งหมดนี้เนี่ยเขาเกิดมาเมื่อปีที่แล้วนะคะซึ่งปกติเนี่ยแพนด้าจะโตเต็มวัยหรือเข้าสู่วัยผู้ใหญ่หลังจากมีอายุอย่างน้อยห้าปีค่ะซึ่งทางสวนสัตว์บอกว่าแก๊งนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะแล้วก็เลี้ยงด้วยการป้อนนมสำหรับเด็กสูตรที่ทำขึ้นโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ จากปัจจุบันศูนย์วิจัยเพาะพันธุ์แพนด้าที่เฉิงตูนะครับดูแลเพาะพันธุ์แพนด้า แล้วก็มีแพนด้าตอนนี้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวและเป็นศูนย์วิจัยและเพาะพันธุ์แพนด้าใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนี่ครับบ้านเราก็มีส่งกันไปแลกกันไปแลกกันมานี่นะครับ
ค่ะ อืม อืม
โอ้โหน่ารักมากๆ
<laughs> ค่ะเขาก็มีหน้าที่ของเขาเป็นทูตวัฒนธรรมไปทั่วโลกนะคะ
ใช่ครับใช่ครับนะครับ
เกิดมาก็มีภารกิจเลยทีเดียว
ตาค้ำกันเลยนะครับไม่ได้นอนน้อยนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของ
<laughs> ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
RSU News Talk ของเราในวันนี้นะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับสี่โมงเย็นทาง News One สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ